นี่ผมก็ MARK นะครับ ดูคลิปเก่า เครื่องโทรศัพท์ผมพังไปนะครับ คลิปเก่าที่ผมได้อัพลงล่าสุดนี้เอง ซึ่งมัน 6 เดือนที่แล้วนะครับ ยอดการดู 185 ครั้ง วันนี้ผมจะทำอะไรที่มันแปลกๆอีกนะครับ คือผมจะเล่นนี่ Roblox แต่ไม่ใช่ map อย่างอื่นนะครับ เป็น map อะไรไม่ได้เลยที่มันดังฮิตอยู่ในตอนนี้ แล้วคนก็มัน EP 67 แล้วอะ Skibidi Tower Defense นะครับทุกคน นี่คอยดูนะครับ นี่เลยนะครับ หน้าตาอัปเดตใหม่ก็จะเป็นอย่างนี้ ส่วนผมจะกดเข้าไปเล่นแล้วนะครับผมมีตัวเทพแค่สองตัว แล้วนี่ดูตัวละครที่มันโหดเนี่ย โหดแบบโหดมาก พอมีตัวเทพไม่กี่ตัว แล้วก็มีไอ้จรวดอะไอ้ Camera RPG Camera สื่อ RPG แล้วก็มี Laser Car นะครับทุกคน แล้วก็มีไททันอะไรนะ Titan TV Man นะครับ ดูนี่ที่ผมไม่เล่นเซิร์ฟ VIP คือมัน ไม่รู้ครับทุกคน มันเล่นแล้วมันไม่เป็น VIP ให้พี่แบบอะไรกันตัดไปเดี๋ยวดูตัวละครข้างล่างผมก่อน ตรงนี้นะครับ นี่มีประมาณนี้ ส่วนใน unit ตรงนี้ก็มีแค่นี้แหละ คือผมไม่รู้จะสุ่มหาอะไรแล้วอ่ะ ผมก็เลยเอาคิริโตะสุดตึงของผมที่ผมมีอยู่ไปแลกได้เลเซอร์ แล้วผมก็เอาตังค์900 บาทของผมมาสุ่ม แล้วก็เหลือเศษอีก300ไม่ใช่ ผมเอาตังค์มา1,500 200ตัดไปตอนเข้าเกมครับ จะเล่นโหมด hard ให้ดูนะครับ เข้าเกมแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะเลือกเป็นโหมด hard เลยนะครับ ซึ่งผมไม่ได้กลัวอะไรเลยครับ ตัวแรกที่ผมจะตั้งคืออะไรนะ Laser Car ผมไม่มีตัวตั้งนะครับ คือผมยังจนอยู่อะผมต้องหาสุ่มหาตัวตั้งมันไม่มีให้ผมมาสุ่มสักทีไม่รู้ว่ามันมีแล้วหรือเปล่า แต่ผมมาเล่นหาตังค์อันนี้ก็จะได้400 บาทนะครับ ทั้งหมดเนี่ยจะได้400 บาท ซึ่งผมต้องเล่นสองครั้งถึงจะได้800แต่ถ้าใครที่อยากได้เงินเยอะๆ ผมแนะนำให้ไปซื้อ game pass หรือไม่ก็เอาฟักทองที่ได้มาเอา candy ที่ได้มา ไปซื้อไอ้ เงินคูณ2นะครับ ไอเงินคูณ2ไอที่ตรงเสียตังราคาอยู่ที่99 บาทนะครับ ไอตรงที่มันให้แบบฟรีๆคือต้องมาฟาร์ม candy เอาเองก็ให้อยู่ที่100นะครับ คือเราต้องเก็บอะยังไงก็ ต้องมีแต่ผมไม่ใช้นะครับผมเป็นคนตึงอะครับ ผมไม่อยากใช้หรอก ผมอยากฟาร์มด้วยความยากลำบากครับ ไม่อยากใช้แบบง่ายๆไม่อยากเป็นคนง่าย ซึ่งถามว่าผมได้ Titan TV Man ได้ยังไงนะครับเนื่องจากผมหาตังมาเรื่อยๆจนได้สักประมาณระยะ 10,000 บาท ผมเลยกดสุ่มไปรัวๆได้แต่ Titan TV Man ตัวเดียว พูดจริงเนี่ย10,000 บาทหมดไปกับการได้ Titan TV Man สุดกากของเรามาเองนะครับทุกคน เนี่ย Laser Car ถ้าอัพตัน damage จะ 1,400 ไอ้ตรงเนี้ยไอ้วงในการตีก็จะ40ไอ้ตรงเนี้ยมันจะลดไปเหลือแค่0.2ครับ ซึ่งมันตีเร็วแบบเร็วมากๆมันปล่อยเลเซอร์ได้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มี ผมแนะนำว่าตัวนี้จำเป็นในการแทง แต่ผมจะเอามาลงได้นะครับ แล้วก็จะใช้ Titan TV Man เป็นตัวประกอบด้วยเพื่อไม่ให้มัน เสีย ประโยชน์นะครับส่วนในซองตัวข้างล่างนี้เอามาใส่เฉยๆนะครับเผื่อให้มันมีกำลังใจไงอยากสู้ต่อ ไม่ได้เอามาใส่ทำอะไรหรอกครับ ถ้าเอามาใส่จริงก็ต้องใส่ตอนที่มันแบบกาก นั่นแหละ หมายถึงทางทีมผมมันกากนะครับเพราะไอ้ตัวนี้ damage แรง ไอ้ล็อกไอ้ อะไรเนี่ย ครับ Big Camera Big Camera ถือ RPG ก็ เก่งอยู่นะครับผมก็เลยเอามาด้วยจำเป็นหรือเปล่าก็ไม่รู้แย่ผมเอามาก่อน ตัดไปตอนที่ ผมวาง Laser Car ไม่ใช่ผมอัพ Laser Car เต็มแล้วกันมันจะนานเกินไปดีนิ้วครับ1 2 3แป๊บนึงนะครับขอเปลี่ยนสัญญาใหม่ขอว่าไป wave ที่10นะครับเดี๋ยวผมจะมาเปิดใหม่ บาย ผมจะบอกอะไรไปก่อนนะครับถ้าผมมีใหม่ ผมจะมาอัดคลิปให้ทุกคนแบบบ่อยแบบบ่อยๆบ่อยๆเลยนะครับ มีไมค์มีอะไรพวกเนี้ย ส่วนที่ผมเปิด ขี้เกียจรอแล้วครับมันนานเกิน skip ไปยาวๆเลยนะครับทุกๆคนแต่ผมจะใช้มือ skip คลิปนี้ผมจะทำไม่เกิน15นาทีขึ้นไปนะครับ ถ้าเกินคือผมจะหยุดไว้ก่อนแล้วผมก็ จะบอกว่าจะหยุดไปถึงตอนไหนนะครับ ตัดไป wave 15ครับทุกคนบายเจอกันอีกนะครับตัดมาภาพทาง wave 10นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ wave 10ด้วยความเร็วนะครับ คลิปนี้ผมจะทำนานนิดนึงครับ ไม่ต้องเป็นห่วงครับ คือผม ไม่ได้ทำคลิปนานผมตื่นเต้นนะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงอะไรผมมากนะครับ สัก wave 20 30เดี๋ยวค่อยวางไททันTV Man แล้วกัน ผมจะวาง Laser Car ให้ครบ10ตัวก่อนนะครับ หรือไม่ก็เอา Titan TV Man มาแค่ตัวเดียวก็พอนะครับ อัพดิอัพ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 เอาอ๋อ โอ้กดเรือเกินไปเต็มหน้าจอเลยนะครับ โอเคตอนนี้ก็เข้าถึงไททันไม่ใช่ ถึงบอสตัวใหญ่ไอ้ด้านแรกนะครับด้าน normal นั่นก็คือบอส toilet ล่างหนึ่งนะครับ เรียกง่ายๆคือ G-Man นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้ทำการฆ่าพวกนั้นให้หมดแล้ว skip ได้เลยนะครับมันเหลือแค่ตัวเดียว ตอนนี้ก็ถึง wave ที่12กันเรียบร้อยนะครับมี mutant ออกมา1ตัวนะครับ เป็น mutant หรือเวอร์ชั่นแรกของแรกที่สุดที่เคยจะมีมาแล้วนะครับ ตัดไปภาพด่าน20เลยนะครับ สวัสดีครับทุกคน ถึง wave 20กันที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็ ไม่ใช่สิผมได้อัพ2ตัวนี้ตันที่เรียบร้อยแล้วครับ แล้วผมได้เจออะไรมามากมายแล้วหมายมากเลยนะครับ ซึ่งผมก็อัพไปเลยแล้วครับ เพราะเดี๋ยวมันสู้ไม่ได้ มาดูกันนะครับเดี๋ยวว่าผมจะผ่านโหมด hard หรือไม่ หรือว่าจะไม่ผ่านหรือว่าจะแพ้เอา หายไปไหนตัวนึงแล้วครับ ผมลบทิ้งเหรอ หรือยังไง เอาลบทิ้ง โอ้เซ็งเลยครับทุกคน ผมเกิดเผลอไปกดลบทิ้ง เหลือตัวตันแค่ตัวเดียวแล้วครับทุกคน เซ็งเลยว่ะ เฮ้ยทำไงดี เย่แล้วครับทุกคนจะเอาชีวิตรอดได้ไหมเนี่ย หรือว่าจะตายกันอยู่ที่นี่อ่ะ โอ้ผมว่าตายแน่โอ้ ไม่น่าเลยผม ลืมเลย ใครที่ดูมาถึงตอนนี้แล้วช่วย สนับสนุนผมด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นการไม่ได้รับชม ไม่ใช่ เพื่อเป็นการที่จะได้รับชมคลิปใหม่ๆที่ผมทำออกมานะครับ อย่าลืมกดกระดิ่ง แจ้งเตือนให้มันออกมาเลยนะครับ เวลาคุณอยากดูช่องผมเป็น FC เป็นอะไร เป็น คนอยากดูช่องผมอะ ก็จะได้ดูได้นะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าไม่กดก็ไม่เป็นไรครับ เลื่อนผ่านเลยนะ แค่ดูได้ ดูก็ดูไปได้เฉยๆนะครับ บางทีผมอาจจะมี ทริคมาสอนเอา พาของ ผมเคยได้ของฟรีแบบฟรีจริงๆนะครับ ฟรีแบบไม่ต้องทำอะไรเลย ไม่ได้ตัวเก่งอะ ได้ตัวเลเซอร์คาร์มา1ตัวแล้วผมก็เอาไปแลกนะครับ แล้วก็ได้คีโตะแล้วก็เอา มาแลกเป็นเลเซอร์คาร์ เหมือนเดิมครับ แต่ผมยังไม่สอนตอนนี้นะครับ เพราะว่ามันหมดแล้วนะครับ มันหมด แต่ไม่ใช่สิยังไม่หมดนะครับ แต่มันหาลับ มันโคตรลับเลยนะครับ มันหายากยากยาก ยากมากเลยนะครับ โคตรยาก ผมหาโคตรยากอะ ผมไปเจอได้ยังไงก็ไม่รู้นะครับ ผมโคตรโชคดี ตอนนั้นผมดีใจน้ำตาไหลเลย โอ้ย ผมได้ของแน่แล้วเว้ย ดีใจแบบอย่าร้องไห้อะทุกคน น้ำตาหยดออกมาเป็นเม็ดเลยนะครับ ผมรู้สึกดีใจแบบ โอ้ย โคตรดีใจ แบบร้องไห้วีร้องมียามร้อง แล้วก็ดูคลิปพี่คนหนึ่ง ชื่อว่าพี่ไปคิลเลอร์นะครับ ใครที่เคยดูก็เขาชอบเล่น Minecraft มากเลยครับ เขาจะทำคลิปเกี่ยวกับ Minecraft ตลอดเลยนะครับ เขาไม่เคยทำคลิปเกี่ยวกับอย่างอื่นเลยนะครับ เพราะว่าเขาชอบ Minecraft นะครับ พี่ไปคิลเลอร์ ตัดไปตอน wave ที่ 29แล้วกันนะครับ ไม่ถึง30ผมคลิกทุกคนตอนนี้ก็ wave ที่29แล้วนะครับ ซึ่งเป็นเวลา22นาทีที่ผมได้อัด ไม่ใช่ที่ผมได้ ต่อสู้มานะครับ เปลี่ยนเป็นนั้นแล้วกัน เปลี่ยนเป็นที่หนึ่งนี่ไง นี่ไงที่หนึ่ง เปลี่ยนเป็นที่หนึ่งดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้ว มันมาด้วยความเร็ว อย่าไปประมาทมันนะครับ เดี๋ยวมันฆ่า เดี๋ยวมันต่อคุณตาย เจอกัน wave 40 ตัดมา wave 35แล้วกัน ไม่เอาดีกว่า ผมจะคุยกับท่านผู้ชมไปเรื่อยๆ แต่คลิปผมจะสร้างนานไง ผมอยากคุยกับท่านผู้ชม ไม่ได้เจอกันนาน ผมขอสร้างนานหน่อยนะครับ น่าจะเกิน15 นาทีแหละ ผมยังไม่ขออภัยด้วยนะครับ ผมไม่รู้จริงๆว่าผมจะคิดถึงทุกคนขนาดนี้ ผมอยากให้คนดูมาดูแบบเยอะๆไง อยากทำให้มันดี แต่ไม่รู้แค่นี้จะดีพอไหม อาจจะยังไม่ดี ผมก็เลยต้องหา map อื่นมาเล่นให้ทุกคนชอบนะครับ หรือไม่ map นี้อาจจะดีแล้ว แต่ผมยังทำไม่เป็นยังไม่เล่นแบบ พูดไม่เก่งยัง ไม่รู้ว่าต้องวางแบบไหนนะครับ ผมไม่รู้เลยเทคนิคในการวางวางยังไงก็ไม่รู้นะครับ รู้แต่ว่าวางวางไปเรื่อยๆนี่แหละครับ ผมไม่รู้อะไรเลย เดี๋ยวผมจะ skip ไปถึงด่านที่35 34นะครับ skip ได้ skip แค่นี้แหละ ผมไม่อยากตายนะครับ จะ skip น้อยๆ มันจะได้ผ่านไวขึ้นยังไง skip ไปเรื่อยๆดีแหละไม่ต้องสนใจ นี่ไง ตัวระเบิดมา ผมไม่รู้มันจะมานะเนี่ย โดนมันเราจะมาระเบิดผมแต่ผมระเบิดมันแทนฮ่าฮ่า ไอตัวระเบิดตัวนั้นก็สร้างปัญหาให้ Titan Cameraman กับ Titan Speakerman ลำบาก Titan Speakerman แขนไม่เป็นไม่ใช่ ไม่เป็นอะไรเลยนะครับ Titan Cameraman แขนขาดข้างนึงนะครับ แล้วก็เจอกับ ไอ Scientist Giant Scientist นะครับ บอสใหญ่ที่สุดนะครับ ใน Skibidi Toilet มันได้ทำให้ปืนของพี่รองของเรา หล่นหลุดลงไปเลยนะครับ แล้วพี่ใหญ่ของเราก็โดนสะกดจิตด้วย เจ้าไอ มันไอจีเหลี่ยมมันมาช่วยนะครับ ช่วยไอ้ ด็อกเตอร์ ไอ้ด็อกเตอร์อ้อดันเหลือแล้ว ซึ่งไอ้ด็อกเตอร์มันก็มีทีวีแฝงไว้ข้างหลังคือมันหลอกนะครับ ไอ้ จีเหลี่ยมจีเมนนั่นแหละ มันรู้ว่ามันตั้งแผนมันเป็นคนตั้งแผนนะครับ มันเลยรู้ว่ามันต้องใส่แว่น ไม่งั้นมันจะโดน ลำแสงทีวีแมน แล้วไอ้เจ้าไอ้นั้นมันก็ดึงไอ้ตรง ไอ้ตรงกองแสงของ Titan Cameraman ออกมา สีกระจายฟุ้งเลย มันจะเป็นที่เอาไว้กันเสียงของทีวีนะครับ ซึ่งมันเห็นได้ยังไงผมก็ไม่รู้นะครับ ผมก็ต้องมองนานมากกว่าผมจะเห็นมันเล็กขนาดนั้น มันจับได้ยังไง มันเอาดึงออกได้ยังไงก็ไม่รู้ครับ ซึ่งเหตุการณ์ในตอนนั้น พี่ใหญ่ของเราเอาเลื่อยที่มันได้มาจาก Skibidi ปาดคอนะครับ ผมลุ้นเลยว่า EP ต่อไปพี่ใหญ่ของเรานั้นจะคอขาดนะครับ หรือไม่ก็จะเป็น Titan TV Man ร่างใหม่ออกมาช่วยพวกเรากันนะครับ ออกมาช่วยด้วยการใช้ลำแสงเลเซอร์ ใช้ลำแสงแบบโหดๆอ่ะ โหแบบโคตรโหดมาจัดการนะครับ ผมก็ขอให้มันเป็นอย่างนั้นอ่ะ เดี๋ยวผมจะ skip ไปถึงด่าน 40 เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ จะได้ไวๆนะครับ ทุกๆคนจะได้รับชมแบบไวๆ ดึงถึงดูถึงตอนนี้แล้วถ้าทุกคนยังไม่กดไลค์กด sub กดแชร์ ผมจะเข้าไปต่อยหน้าคุณ หรือไม่ก็จะเรียกตำรวจไปจับคุณ หรือไม่ก็จะให้ GM แบนคุณออกจากเกม Roblox guys ให้แบบไม่ต้องเล่น Roblox ตลอดชั่วชีวิต แล้วผมขอไม่ให้มีใครเอาพวกคุณด้วยนะครับ คือไม่มีใครรัก เอ้ย โหถึงแม้จะโหดร้ายไปไหนผมก็ไม่รู้สึกหายไปแล้ว แย่แล้วหายไปทั้งสองตัวนะครับ ซึ่งผมรู้สึกท้อแท้ตัวนี้มาอ๋อนี่ไงกลับมาแล้วนะครับ โอ้ยมันค้างมากเลยอ่ะ ไม่น่าจะ skip เลย ดูสิ แค่38ก็ค้างขนาดนี้ วิเอ้ยเริ่มต้านไม่ไหวแล้ว เริ่มต้านไม่ไหว หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ตอนนี้มีอยู่เจ็ด ไม่ใช่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า10เออ มี10ตัวพอดีเลยจะได้วาง Titan TV Man เอ้าหายไปไหนหมดล่ะ อย่าบอกมันตาย มันตายไวแท้ มันจะกี้ยังไปได้อยู่เลย อย่าบอกนะโดนตบลวงหรือไม่ก็เข้าฐาน เขาอีก กระจอกหลาย กระจอกหลาย โอเค skip ต่อเรื่อยๆนะครับ ถึงด่าน40ไม่ได้คิดอะไรมากก็เล่นไปเรื่อยๆ ผมเคยเจอไอ้ rocket นี้แล้วหนึ่งครั้งแล้วมันก็มาอีกแล้วนะครับทุกคน ไม่ได้เป็นปัญหาผมมีตัวเลเซอร์อยู่เลยครับ โอเคเดี๋ยวผมจะวาง Titan TV Man ตรงนี้5ตัวเลยนะครับ อัพไปทีละตัวแล้วครับ เพื่อ สัก 2-3 ตัวดีกว่าครับแล้วค่อยขาย ตังผมน้อยนิดนิดน้อยจริงๆ skip แค่นี้แหละครับแค่นี้แหละ มันไม่ได้โหดอะไรนะครับแค่ผมอยากเอามาใช้ จริงๆมันโคตรกากเลยแหละครับไม่ได้ทำอะไร เลย ไม่ได้ทำแมวอะไรเลย เอามายืนทั้งโชว์ไปนั่นแหละ โอ้ไม่นะ rocket มาแล้ว rocket Skibidi ไม่เป็นปัญหาผมจะกด skip ไป ผมจะ up ให้ตันเลยนะครับ อย่างน้อยมันก็ได้ช่วย เดี๋ยวผมได้ยินเสียงอะไรด้วย เสียงเลเซอร์เหรอ ฮะ ทำไมเป็นเสียงอย่างนี้ เอายีผายแล้วแมงมาแล้ว เย่แล้วโอ้โหนี่ไงเสียงที่ เกิดขึ้น เพราะไอ้ตัวนี้ เพราะผม skip เยอะเกินไปนะครับทุกคน มันเลยก่อให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นนะครับ skip เยอะเกินไป ซึ่งก็ไม่เป็นปัญหานะครับผมตื่นแล้วเอาไอ้นี่โดนดูดเหรอ โอ้ยยื ขอโทษครับที่พูดคำหยาบ นึกว่าหาย ไม่ใช่นึกว่ามันอยู่ครบ10ตัว ที่แท้มันโดนดูดไป1ตัว ไฟ หนูเจ็บใจหน้าหมิ่นมันมีถึงเลเวล5หรือเลเวล6กันนะครับ ไอตัวนี้ผมจำได้ว่า damage มันน่าจะ 9,000 ไม่ใช่900ครับพูดผิด900จำได้ว่า damage มัน900แสดงว่าต้องมี6เลเวลเพราะ อย่างนี้มันมีแค่5เลเวลแน่นอน โอ้ไททันมี6เลเวล ส่วน ไม่ใช่สิไททันทีวีแมน มี6เลเวลส่วนเลเซอร์ คาเมล่าเลเซอร์แมนมัน จะเรียกว่า เลเซอร์คาเมล่า คาเมล่าคาแล้ว เลเซอร์คาเมล่าคาแมน ไม่ได้อะโอ้จะเรียกยังไงก็เรียกไม่ถูกอะ เรียกไม่ถูกครับทุกคน เดี๋ยวผมจะให้พี่ไททันสัก3ตัว ไม่ใช่สัก2ตัวมายืนตรงนี้นะครับแล้วอีก3ตัวจะมาเป็นเลเซอร์คาร์นะครับ เพื่อแอคโชว์พี่ไททันว่าเก่งขนาดไหนนะครับ เนี่ยไอตัวนี้แหละปัญหาใหญ่ มันจะใช้ไอ้อะไรนะ ระเบิดมันที่มันมีเนี่ยยิงใส่พวกเรานะครับ ซึ่ง มันทำให้สลบนะครับปัญหาใหญ่ แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับผมตึง มาครับจะ50เว็บละ ผมจะ50เว็บแล้วนะครับทุกคน ซึ่งตอนนี้ก็อัดเป็นเวลา20นาที22นาทีนะครับ ผมจะทำให้มันไวที่สุดตัดไป ตอน49เว็บนะครับ ตัดภาพมาที่49เว็บแล้วนะครับ ตัดมาที่เว็บ49ซึ่งผมอยากได้พี่ใหญ่มากเลยครับถ้าผมได้พี่ใหญ่ผมจะรู้สึกดีมากเลยครับ ใครที่ได้พี่ใหญ่แล้วช่วยบอกผมด้วยนะครับแล้วกดไลค์ทำทุกอย่างให้ผมด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปอัดต่อไปนะครับ ซึ่งผมไม่ได้ทำอะไรมากขนาดนั้นผมไม่ได้ จะขอพี่ใหญ่คนอื่นนะครับ ผมไม่ใช่คนแบบนั้นนะครับผมแค่จะหาเอง ที่ผมไปเทรดคือผมเอาตัวที่ผมชอบไปเทรด เผื่อจะมีตัวที่ผมชอบยิ่งกว่านี้มาให้ แต่ผมไม่ได้รับรองคุณภาพหรืออะไรนะครับ จะดีหรือไม่ดีก็ช่างมันครับขอแค่ผมชอบมันเฉยๆ แต่ Titan TV Man ผมไม่ได้ชอบนะครับแต่มันได้มายังไงก็ไม่รู้การสุ่ม ครั้งยิ่งใหญ่หรือเปล่าก็ไม่รู้ โดนสองตัวเหมือนเดิม โอ้ เว็บสุดท้ายแล้วครับทุกคนเกือบตายเนี่ย บอสทอยเลตอะ เอาอะไรวะปรสิต เดี๋ยว มันตัวไหนมันปล่อยปรสิตอ่ะโอ้โหปรสิตเอ้ย เดี๋ยวสตาร์ทอีกแล้วทำอะไรไม่ได้เลย ไม่ได้กลับไปแล้วไปนะไม่ใช่ได้นะทีวีแมน โอ้ เสร็จไปที่เรียบร้อยกับการ ทำให้สี่ ตัดไปตอนที่ออกจากแมปนะครับบ้าย เป็นยังไงกันบ้างทุกๆคนตึงไหมล่ะครับนี่ไงตัวใหม่ที่อัพเข้ามา มันอยู่ตรงร้านค้าตรงนี้นะครับ นี่ ซึ่งวันนี้ผมก็จะพาไปสุ่มตัวละครด้วยนะครับ ซึ่งผมไม่ได้คิดว่ามันจะเกลือหรือจะอะไรหรอกครับ โอ้โห Secret Agent ผมไม่ต้องการมันนะครับ แต่สุ่มเล่นๆไม่ได้สุ่มเอาจริงเอาจังนะครับ สุ่มเล่นๆเอาตังค์มาสุ่มเล่นๆเฉยๆนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย ขอให้ทุกคนโชคดีกันตลอดนะครับ ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีด้วยนะครับ บ๊ายบาย